มาดูกันค่ะว่าเราจะสามารถเอาชีวิตรอดด้วยเงินศูนย์บาทกับเด็กทารกทั้งห้าคนได้ไหม และในวันนี้นะคะเราอยู่กับน้องซีเลียค่ะ ซึ่งเธอเนี่ยมีความฝันที่ยิ่งใหญ่นะคะ เธอคิดว่าเธอเนี่ยจะสามารถหาเงินจากเด็กทารกทั้งห้าคนได้นะคะ เธอก็เลยทำการนำเงินที่มีอยู่ทั้งหมดในตัวเนี่ยไปทำลูกวิทยาศาสตร์ค่ะ มาทั้งหมดห้าคนนั่นเอง โดยในการหาเงินครั้งนี้นะคะ เราจะให้เด็กเป็นตัวแปรสำคัญเนาะ คือผู้ใหญ่เนี่ยจะมีหน้าที่ดูแลเด็กแล้วก็ช่วยเหลือเด็กบางเรื่องนะคะ แค่นั้นเลย เราจะไม่ให้ผู้ใหญ่ไปทำงานเองเด็ดขาด ซึ่งแน่นอนว่ารวมถึงการขุดดิน ขุดนู่นขุดนี่นะคะ เราจะไม่ให้ผู้ใหญ่ไปทำเด็ดขาด ตอนนี้เราก็อยู่ที่พื้นที่เปล่านะคะ และก็เงินจำนวนศูนย์บาทกับเด็กห้าคนที่กำลังร้องไห้งอแง โอเคค่ะ โอเคค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ สิ่งที่เราสามารถฟาร์มเงินได้จากเด็กนะคะ ก็จะเป็นการป้อนนมจากขวดนม โอ้นี่เราสามารถป้อนนมจากขวดนมได้นะคะ กินเยอะๆนะลูกนะ เออ เพราะว่าไม่ว่ายังไงเนี่ย นมเนี่ยมันก็ฟรีนะจ๊ะ ขวดนมก็ฟรี ดังนั้นเนี่ยหนูสามารถกินได้เยอะตามที่ต้องการเลยนะจ๊ะ เจ็บเจ็บและนี่ค่ะพอดื่มเสร็จนะคะ เราก็จะมีนี่เป็นขวดนมออกมาแบบนี้นะคะ ก็ทำการเก็บเข้าตัวเป็นที่เรียบร้อยไว้เลยนะคะ แต่ตอนนี้จะยังขายไม่ได้เนาะเห็นไหมเออ มันจะขายได้ศูนย์บาท คือเราไม่สามารถขายได้ ดังนั้นนะคะ สิ่งที่เราทำตอนนี้คือเราต้องสะสมขวดนมเยอะๆ แล้วก็พวกผ้าอ้อมอะไรอย่างเงี้ยเยอะๆ ไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่ตอนที่เราจะมีถังขยะรีไซเคิลเนี่ย เราจะนำไปขายกันแล้วแบบได้เงินเป็นกอบเป็นกำเลยค่ะ โดยสิ่งที่น่าเป็นห่วงในตอนนี้นะคะ ก็คือการเลี้ยงเด็กทารกห้าคนให้ได้ประสิทธิภาพ โดยที่เด็กห้าคนเนี้ยจะไม่โดนยึดไป โอ้ ถ้าโดนสถานสงเคราะห์ยึดไปนี่คือจบเลยนะ โอเค นี่ค่ะ ก็ทยอยทยอยป้อนนมจากขวดไปนะคะ เออ นี่นี่นี่ได้มาแล้วสองขวดนะคะอ่ะว่าไงจ้าลูกหิวนมหรือเปล่าจ้าขึ้นมาดื่มเร็ว ไม่หิว ไม่ ไม่ ก็เซฟดีนะ เออลูกบ้านดิฉันก็คือพูดได้ตั้งแต่เกิดค่ะ อ่ะเป็นไรหรอจ้าอย่าร้องไห้ไปเลยนะ เดี๋ยวแม่ให้กินนมอีกเอาไหมหิวนมใช่ไหมล่ะอ๋อดูทรงแล้วน้องคนนี้น่าจะเป็นเด็กที่งอแงอุ๊ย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 มีการตดหรือเปล่าน่ะเฮ้ยเขาช่วยเขาช่วยแม่หาเงินอยู่นะจะว่าไปจะว่าเขางอแงก็ไม่ได้นะคะเขาก็ช่วยแม่หาเงินเอออร่อยไหมจ้าลูกกินเยอะๆนะอย่าลืมบอกพี่ๆน้องๆให้กินเยอะๆด้วยนะจ๊ะโอ้ยน้องคนนั้นนี่ก็ร้องไห้จังเลยนะเนี่ยตอนนี้มีขวดนมสี่ขวดแล้วนะคะมาถึงเวลาดูแลน้องคนนี้ละอุ้ยโอ้ยไม่ได้หิวนมเขาไม่ได้หิวนมอ่ะกินหน่อยได้ไหมจ๊ะกินหน่อยอ่ะแม่จะได้ได้ขวดไงโอ้ถ้าไม่ดื่มนี่คือไม่ได้ขวดด้วยนะโอ้โห โอเค แสดงว่าเราต้องปล่อยน้องหิวก่อนนะคะ ก็แสดงว่าเราไม่สามารถปั๊มแบบรัวๆได้นะ คุณผู้ชม อุ๊ย อยากทำอะไรคะ เล่นจักรจีอะเปล่าเอ่ย อุ๊ย น่ารักจังเลยลูกแม่ ทำเงินเยอะๆนะจ๊ะ อ่ะ เอาเดี๋ยว เอาไม่กินนมจากขวดกินนมจากเต้า อีหนูไม่ได้ ไม่ได้ เธอต้องกินนมจากขวดเท่านั้น แบบนี้ไม่ถูกต้อง ไม่ถูกต้องเลย โอเค เราได้แพมเพิร์สก็ยังโอเคนะคะ แต่ว่าต่อไปห้ามกินนมจากเต้าแล้วนะ ไม่ได้แล้วนะ เอ๊ะ น้องคนนี้ดื่มนมหรือยังอะลองมาป้อนนมสิ <laughs> ดิฉันเห็นใครตื่นไม่ได้เลยตอนนี้ ตอนนี้ก็คือเห็นใครตื่นไม่ได้เลยจ้า จับป้อนจับป้อน อุ๊ย แล้วทำไมข้างหลังทะเลาะกันอะ
นี่จะหนีไปไหนฮะ เรายังคุยกันไม่จบเลย
อุ๊ย อุดหูนะลูกนะ อย่าไปฟังเสียงป้าเขาเลยจ้า
นี่ฉันได้ยินนะยะ
อุ๊ยตายแล้ว คุณผู้ชมเราต้องรีบมีบ้านแล้วนะคะเนี่ย ไม่ได้การและเดี๋ยวเด็กจะจำอะไรไม่ดีไม่ดีไป และตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมดิฉันเจอทริคใหม่คือเราสามารถเปลี่ยนผ้าอ้อมได้เรื่อยๆ <laughs> คือเราสามารถเปลี่ยนผ้าอ้อมน้องได้เรื่อยๆคุณผู้ชม คือแบบว่าผ้าอ้อมกับขวดนมเนี่ยคือไม่แน่ใจว่าได้ราคาเท่ากันหรือเปล่านะ ถ้าใส่ในถังขยะรีไซเคิลน่ะ แต่เท่าที่จำได้คือได้เท่ากันคุณผู้ชม และนี่จ้ะใครตื่นเป็นโดนเปลี่ยนบอกเลย ใครตื่นเท่ากับโดนจับถอด จับถอดอย่างเดียวเลยจ้า ถอดผ้าอ้อม <laughs> โอ้ อันนี้ก็เป็นรูปแบบในการปั๊มตังอย่างหนึ่งนะ คุณผู้ชมเอาจริงๆ ถ้าคุณผู้ชมเล่นแบบ one hundred baby challenge อะไรอย่างเงี้ย คุณผู้ชมนี่เลย เปลี่ยนผ้าอ้อมวัยแบเบาะวัยทารกอะไรอย่างเงี้ย เปลี่ยนไปเลย เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เปลี่ยนยาวๆจ้า บอกเลย คุณผู้ชม ฟาร์มเงินดีมาก โอ้โห นี่ถ้าดิฉันยังเล่นอยู่ยังมี save อยู่นะ ดิฉันทำแบบนี้ละค่ะ ไม่เหลือ โรงงานนรกที่แท้ true อ่ะ คุณผู้ชม <laughs> ใช้แรงงานเด็กอะ และเดี๋ยวเราจะทำการเก็บเรื่อยๆเลยนะคะ คุณผู้ชม อ่า นี่ดิฉันก็ไม่ได้เก็บพร่ำเพรื่อนะคะ เห็นไหม น้องก็มีอาการแบบว่า เออ อึ่งอึพุงปุงกันนิดหน่อยนะคะ ดิฉันก็ต้องไปเปลี่ยน มันเป็นหน้าที่ของคุณแม่ที่แสนดี เข้าใจไหมคะ โอ้ เราก็ไม่ได้หวังนะเงินอะไรขนาดนั้น เราก็แค่ดูแลลูกป้าแก่ โอ้ ก็แค่นั้นน่ะ <laughs> โอเคค่ะ คุณผู้ชม เราคิดว่าเราฟาร์มมามากพอแล้วนะคะ ในวัยนี้ เราจะให้น้องๆนะคะ โตขึ้น โตขึ้นเป็นวัย infant infant กันดีกว่านะคะ โอ้ มา เตรียมโตกันได้แล้ว อันนี้ก็คือชื่อลูกดิฉันนะคะ ก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จำกันแบบง่ายๆ แต่ก็แยกไม่ออกว่าใครเป็นใครนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนช่วงวัยกันเลยดีกว่ามา อาจารย์โตได้แล้วลูกรีบๆโตรีบๆมาหาเงินให้แม่ <laughs> โอ้เพราะว่าถ้าเกิดเรามัวแต่เก็บขวดนมกับผ้าอ้อมตอนเนี้ยคุณผู้ชมเราจะไม่สามารถมีเงินได้เลยสักบาทอืมเราจะไม่สามารถมีเงินได้เลยสักบาทและสงสัยใช่ไหมคะว่าถ้าเกิดเป็นวัยอินฟานแล้วเนี่ยจะมีเงินได้ยังไงอ่าก็ต้องรอติดตาม <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นก็คือพอเราแบบว่าทำให้น้องๆเนี่ยโตกันครบทุกคนแล้วใช่ไหมคะเราก็จะทำการขายเปเด็กค่ะนั่นคือวิธีการทำเงินอย่างหนึ่งหนึ่งรูปแบบในการทำเงินนะคะคุณผู้ชมโอ้ เปหนึ่งเนี่ยน่าจะขายได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะแต่ถ้าเกิดถามว่ามันคุ้มไหมมันอยู่รอดไหมกับการ Rags to riches มันไม่รอดค่ะความจริงมันก็ไม่รอดนะคะแต่เรามีวิธีอื่นโอ้ที่เราจะใช้เด็กเนี่ยเป็นแบบว่าส่วนสำคัญในการหาเงินนะคะมันมีอยู่วิธีหนึ่งโอ้แล้วดูลูกดิฉันคือแฝดมากแม่แฝดสุดๆทรงผมก็คือทรงเดียวกันนี่หนูไม่ต้องเหมือนกันขนาดนั้นก็ได้นี่คือแฝดห้าหรือเปล่าถามจริงมาค่ะคุณผู้ชมความวุ่นวายกำลังบังเกิดขึ้นแล้วจ้า <laughs> โอ้ยเด็กๆทั้งห้าคนปกติเอาชีวิตรอดคนเดียวศูนย์บาทนี่ก็ว่าลำบากแล้วนะคะโอเคเราจะทำการขายเปเลยค่ะคุณผู้ชมเห็นปะมันได้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนี่ยดิฉันทำบ่อย <laughs> เมื่อก่อนดิฉันก็ไปคลอดที่โรงพยาบาลน่ะคุณผู้ชมเราก็ไม่ต้องซื้อเปไงแล้วเราก็ได้เปมาฟรีๆแล้วเราก็ขายเปฉลาดปะโอ้ฉลาดโอเคเราจะทำการซื้อเตียงให้เด็กๆก่อนเลยนะคะเพราะว่าเด็กๆต้องมีเปอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคอกเหรอเออมันต้องมีอันนี้เห็นปะร้อยสามสิบกำไรยี่สิบบาทคุ้ม <laughs> อ่านี้ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคอกทั้งห้าของเด็กๆของหนูๆของเรานะคะโอ้ สิ่งต่อไปนะคะที่เราสามารถทำได้ก็คือถ่ายรูปเด็กๆคุณผู้ชมโอ้เราจะถ่ายรูปลูกตัวเองขายค่ะคุณผู้ชมโอ้ ลูกฉันน่ารักจังเลยครับเจอแบบนี้ก็ตายสิครับ <laughs> เป็นไงล่ะใครๆก็อยากซื้อคุณผู้ชมลูกดิฉันน่ารักขนาดนี้โอ้ อันไหนดูสิถ่ายรอบหนึ่งได้กี่บาทเนี่ยรูปละเก้าบาทคุณผู้ชมสี่สิบเก้าบาทคุณผู้ชมหล่อมหล่อมหล่อมขอโทษทีคือแบบแม่มันหน้าตาดีอะลูกมันก็เลยแบบว่าเออน่ารักมีคนซื้อรูปไปค่ะคุณผู้ชมทำการถ่ายแบบรัวๆอุ๊ยท่านี้น่ารักมากลูกไหนดูสิ ลูกใครทำไมน่ารักขนาดนี้คะถามจริงอ๋อหล่อสุดอันนี้ไปค่ะ โอ้โห ถ้าเยอะไม่ธรรมดาแว่นนี่เจ็บจี๊ดก็คือยังไงก็คือลูกฉันคือไม่ธรรมดานะคะนี่เอ้าทำไมขายได้น้อยจังอะทำไมแปดสิบห้าบาทเองอะโอ้ตายแล้วมันแล้วแต่สุ่มแน่เลยอะคุณผู้ชมว่ารูปมันคุณภาพดีหรือเปล่าแต่ก็คือถ้าเกิดเราอะมีแบบว่า skill การถ่ายรูปเพิ่มเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราก็จะสามารถถ่ายรูปได้แบบราคาเพิ่มขึ้นตอนนี้ก็ถ่ายๆไปก่อนนะคะยังไง skill มันก็ค่อยๆเพิ่มอยู่แล้วโอ้อ่าจัดไปค่ะอีกร้อยสิบร้อยสามสิบสามบาทโอ้เนี่ยแต่ตอนนี้เรายังซื้อถังขยะไม่ได้นะดังนั้นนะคะเราจะใช้วิธีนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าที่จะสามารถซื้อถังขยะได้นั่นเองลูกดิฉันน่ารักบอกเลยแบบว่าอ้อรสสุดและด้วยความโชคดีหรืออะไรก็ไม่รู้นะคุณผู้ชมตอนนี้คือลูกดิฉันแบบไม่งองแงกันเลยค่ะอ่าและตอนนี้นะคะเรามีเงินพันกว่าแล้วเราสามารถซื้อถังขยะรีไซเคิลได้แล้วค่ะคุณผู้ชมอ่ะไปค่ะจัดไปหนึ่งถังเนาะๆเพียงเท่านี้นะคะเราก็จะสามารถขายขวดนมได้ทีละหกสิบบาทแม่เจ้าความรวยจะไปไหนเสียคะถามแค่นี้โอ้เราก็ขายไปเรื่อยๆนะคะเสียดายอย่างหนึ่งคือมันต้องแบบมี cooldown รอเครื่องมันทำงานแป๊บหนึ่งอ่ะคุณผู้ชมมันไม่สามารถขายทีเดียวได้เนาะเราก็ค่อยๆขายไปนะคะแล้วก็ดูแลลูกไปอ่ะเป็นแม่ที่ดีเอาใจใส่ลูกเก่งเป็นที่สุดดิฉันบอกเลย
คุณแม่คะคุณแม่ปล่อยหนูแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะคะ
โอ้ดูเหมือนว่าน้องคนนี้นี่จะแบบว่าอยากให้อุ้มตลอดเวลาเลยนะคุณผู้ชมเนี่ยการเลี้ยงเด็กมันก็จะมีปัญหาเนี้ยโอเคค่ะคุณผู้ชมหลังจากดูแลเด็กๆแล้วก็ <laughs> ส่งน้องๆเข้านอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคุณแม่ก็ถึงเวลานอนแล้วคุณแม่เอาแบบถูกๆไปก่อนแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้เราแบบยังมีเงินไม่มากพอและอีกอย่างหนึ่งคุณแม่ไม่ใช่คนหาเงินไงคุณแม่ไม่ใช่คนหาเงินน้องๆเป็นคนหาเงินแล้วตอนนี้น้องๆก็แบบว่านอนหลับกันแล้วนะคะพักผ่อนแต่ก็ยังดีที่เราแบบว่าฟาร์มพวกขวดนมนะคะแล้วก็ผ้าองผ้าอ้อมอะไรอย่างเงี้ยไว้เออเราก็จะแบบสามารถขายได้เรื่อยๆเรา cooldown ขายเรา cooldown ขายไปเรื่อยๆนะคะระหว่างที่เรานอนหลับนั่นเองคุณผู้ชมเป็นไง genius อ่ะเราซื้อพุ่มไม้ให้น้องขับถ่ายนะคะแล้วเราก็จะสร้างแบบว่าเป็นห้องเล็กๆเนาะไว้สำหรับตู้เย็นเพราะว่าดิฉันไม่อยากให้ตู้เย็นพังค่ะคุณผู้ชมไม่งั้นแบบคือเราเปียกได้ลูกเปียกได้ตู้เย็นห้ามเปียก <laughs> เรื่องกลิ่นเป็นเรื่องสำคัญ <laughs> โอ้ยถ้าดิฉันไม่กินข้าวไม่มีอะไรกินดิฉันก็ไม่มีแรงเลี้ยงลูกนะคะโอ้ เห็นใจกันหน่อย <laughs> น่าเกลียดมาก ทำงานหาเงินนี่มันเหนื่อยจริงๆเลยนะ ใช่เหรอ <laughs> ไม่ใช่เธอไม่ได้เป็นคนหาเงินค่ะเธอใช้แรงงานเด็กค่ะอย่ามาพูดว่าทำงานแล้วเหนื่อยได้โปรดเธอใช้แรงงานเด็กจ้าเนี่ยสิ่งที่เธอทำมีแค่กินแล้วก็ <laughs> แล้วก็หกสิบบาทเนี่ยนอกนั้นเป็นของน้องๆกันหมดเลยโอ้น้องๆเป็นคนหาเงินหมดเลยนะคะ อุ๊ยคุณผู้ชมแล้วดูเสียงแล้วดูเสียงตายแล้วน่าเกลียดมากเสียงดังมากแม่ อ่ะแล้วเนี่ยระหว่างเนี่ยเราก็ขายขายไปคุณผู้ชมความรวยจะไปไหนเสียใช่ไหมเสร็จปุ๊บเราก็เดี๋ยวนอนนะคะเอาพลังงานเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราก็ต้องตื่นมาเลี้ยงลูกแล้วก็ <laughs> มาช่วยลูกทำมาหากินนะคะ <laughs> ช่วยลูกทำมาหากินคุณผู้ชมคิดดูคำพูดดิฉัน อ่าและนี่ค่ะมีน้องคนหนึ่งตื่นแล้วนะคะน่าจะเป็นน้องเบอร์ห้าสวัสดีจ้า morning นะจ้าพร้อมจะกินนมหรือยังอ่าท่าทางจะพร้อมแล้วนะคะพร้อมกินนมไม่พอพร้อมเปลี่ยนผ้าอ้อมด้วยมาเลยจ้าลูกพร้อมแม่พร้อมเสมอเพื่อหกสิบบาทแม่พร้อมโอ้คุณผู้ชมคิดดูว่าเราสามารถมีเงินแบบว่าโดยไม่ต้องออกไปทำงานข้างนอก จากการแค่แบบป้อนขวดนมได้หกสิบบาทเปลี่ยนผ้าอ้อมได้หกสิบบาทคุณผู้ชมชีวิตดีๆดิฉันบอกเลยใครว่าการเลี้ยงเด็กเยอะๆชีวิตไม่ดีคะไม่จริงค่ะชีวิตดีๆสุดเอาล่ะกินเยอะๆนะจ๊ะเบอร์ห้า อ่าเป็นไงบ้างจ๊ะอร่อยไหมโอเคเดี๋ยวเราจะทำการล้างตัวน้องนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะปล่อยน้องลงไปที่พื้นเนาะเพราะว่าน้องตื่นแล้วไงคุณผู้ชมน้องก็ต้องเตรียมทำงานใช่ไหมล่ะคะโอ้คนเราตื่นเช้าก็ต้องอาบน้ำแล้วก็ทำงานไงดังนั้นน้องเป็นเด็กวัยทำงาน <laughs> น้องเป็นเด็กวัยทำงานท่านหนึ่งน้องก็ต้องทำงานนะจ๊ะโอ้จะมาอู้ไม่ได้นะจ๊ะนี่เดี๋ยวเราจะจับวางตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะก็ถ่ายรูปไปเลยสิคะก็ถ่ายรูปไปเลยสิคะนางแบบนายแบบท่านหนึ่งก็ถือว่าน้องเบอร์ห้าเนี่ยเป็นเด็กที่ขยันมากเลยนะคะนี่เขาก็ advance ขึ้นนะพวกแกเขาก็มีท่าทางนี่มีการตกใจโอ้โห นายแบบมืออาชีพบอกเลยนะคะว่าเจ็ดร้อยกว่าบาทนี่ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยหรือว่าส้มหล่นมาเพราะฝีมือและศักยภาพของลูกๆฉันล้วนๆค่ะคุณผู้ชมโอเค ตื่นแล้วล่ะจ้าเบอร์สองมากินนมหน่อยนะลูกนะอย่ากินนมจากเต้าเลยจ้ากินจากขวดดีกว่าเพราะว่าแม่ตัวเหม็นน่ะแม่ไม่ได้อาบน้ำอะไรอ้ายตายแล้วทำไมทำไมเธอต้องให้ลูกกินจากเต้าเรา ซีเลียไม่ได้แบบนี้ไม่ถูกต้อง โอ้โห นมก็เน่า โอ้ย น้ำก็ไม่อาบยังจะกล้าให้ลูกกินนมให้ตายเถอะ ขอร้องเลยซีเลีย นอกจากแบบว่าจะไม่ได้เงินแล้วอ่ะ ดิฉันสงสารลูกเอาจริงๆ พี่อันก็ซื้อห้องน้ำให้ซีเลียสิคะ ซีเลียจะได้อาบน้ำสักทีนะหยุดจ้าซีเลีย เธอไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าเธอไม่ใช่คนหาเงินค่ะ คนหาเงินคือเด็กๆทั้งห้าคน ดิฉันบอกเลย โอ้ ดังนั้นเนี่ยเธอมีหน้าที่เลี้ยงลูกก็เลี้ยงไป <laughs> เธอไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรทั้งนั้น เธอได้แต่รอและรอและรอจนกว่าฉันจะสร้างบ้านโอเคไหม โอเค แล้วตอนนี้นะคะ เราก็ได้ผ้าอ้อมมาอีกหนึ่ง คือเสียดายอะ ขวดนมมาเมื่อกี้เนี้ยทำไมอยู่ดีป้อนอะไม่เข้าใจจริงๆ โอเค ไม่เป็นไรนะคะ เราจะวางน้องๆไว้ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวน้องเบอร์สองต้องทำงานเช่นกันนะคะ ระหว่างที่น้องเบอร์ห้ากำลังพัก บีบน้ำตาไปก็เท่านั้นค่ะบอกเลย ดิฉันก็คือผู้ที่ไม่เคยปานีซิมอยู่แล้ว อืม เก่งมากลูก นี่ไง คุณผู้ชมได้มาอีกห้าร้อยกว่าบาท คือวันละพันน่ะ คือวันละพันขั้นต่ำ ดิฉันบอกเลยว่ารวย รวยไม่ไหว เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งก็มีบ้านละ อ๋อ แล้วดูเหมือนว่าน้องๆจะอยากได้ของเล่นนะคะ โอเค เป็นเด็กก็ต้องเล่นของเล่นน่ะเนาะ โอเค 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 เดี๋ยวเจซื้อให้นะคะ เดี๋ยวเจจะซื้อเป็นของเล่นแมวให้คนละตัวเลยละกันเนาะ สามสิบห้าบาทได้อยู่แหละคุณผู้ชม โอ้ เห็นใจเด็กมันนิดนึง เด็กมันทำงานหนัก อ่ะพี่อัน แล้วฝักบัวหนูล่ะคะ ฝันไปเลยจ้า ไม่ให้จ้าเม
อาสนุกมากๆเลยครับ ขอบคุณมากๆเลยนะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณนะพี่อัน
นี่พี่อันคะ พี่อันจะไม่ซื้อฝักบัวให้ซีเลียจริงๆเหรอคะ ถึงซีเลียจะไม่ได้หาเงินเนี่ย แต่ซีเลียก็เป็นคนถ่ายรูป แล้วก็เป็นคนเลี้ยงดูลูกนะคะ เอาก็นั่นมันลูกแก แกก็ต้องเลี้ยงสิซีเลีย ซีเลียไม่มีสิทธิ์บ่น <coughs> โอ้ย โอ้ยอย่าให้บ่นมากได้ไหมเนี่ย โอ้โห เสียงแหบหมดแล้ว อ่านอนเถอะนะจ้าลูก อย่าฟังเสียงอีแก่มันบ่นเลยนะจ๊ะ นี่ฉันได้ยินนะแม่เนี่ยคุณผู้ชมหลังจากฟาร์มมาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เราก็มีเงิน ห้าพัน แล้วเราสามารถขายแบบนี้ได้ด้วยคุณผู้ชม ถ้าเราขายแบบให้สื่อสิ่งพิมพ์อ่ะ มันจะเพิ่มความดังเราด้วย คือถ้าเราดังขึ้นอ่ะ เราน่าจะขายรูปได้แพงมากขึ้นด้วยนะคะ และเดี๋ยว <laughs> รูปคือบรรยากาศความเศร้าเดียว ลูกฉัน ลูกฉันเศร้าตรงไหน ลูกดิฉันเศร้าตรงไหนคะคุณผู้ชม บรรยากาศความเศร้าหก โอ้โห ได้คะแนนสูงด้วย ได้คะแนนความเศร้าสูงซะด้วย <laughs> น่าเกลียดมากเลยอะ แล้วประเด็นคือคุณภาพดีเด่น แต่คือบรรยากาศความเศร้า โอ้โห ชีวิต เนี่ยคุณผู้ชมเราก็จะให้เด็กๆโตกันแล้วนะคะ คือถ้าคุณผู้ชมเอาไปเล่นแบบ Rags to riches แบบยาวๆ หรืออะไรแบบเนี้ย หรือ one hundred อะไรอย่างเงี้ย คุณผู้ชมก็สามารถทำวิธีแบบถ่ายรูป อ่า ขายขวดนม ขายผ้าอ้อมอะไรอย่างเงี้ยได้เรื่อยๆเลยนะคะ แต่ดิฉันก็จะมาแบบว่าทำหลายๆแบบเนาะ เออ พอเด็กแบบว่าเริ่มโตจะเป็นยังไง ต้องทำอะไรต่อนู่นนี่นั่นนะคะ ก็จะแบบจบในคลิปเดียวอะไรแบบนี้ คือดิฉันยังไม่ค่อยกล้าทำคลิปยาวๆอ่ะ คุณผู้ชม ดิฉันกลัวว่าแบบว่าคุณผู้ชมจะแบบ <laughs> เบื่อกันหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย โอ้ ตอนนี้ก็ให้เด็กๆกินข้าวกันไปก่อนนะคะ โอ้ อะ แบ่งๆกันกินนะลูกนะ อ่ะ มาค่ะ หลังจากที่เด็กๆกินข้าว ดิฉันก็ให้เด็กๆไปแบบว่าขุดดงขุดดินขุดหงขุดหินอะไรอย่างงี้นะคะ ไปตกปงตกปลานู่นนี่นั่นเนาะ เออ แต่ก่อนอื่นเนี่ยมากินข้าวกันก่อนค่ะ มาเพิ่มพลังกันก่อน <laughs> สภาพแต่ละคนคนหนึ่งก็โกรธคนหนึ่งก็เศร้าอ่ะ ทำไมอ่ะลูก ชีวิตอยู่กับแม่มันไม่สบายตรงไหนอ่ะ อยู่กับแม่มันไม่สะดวกสบายตรงไหนอะถามจริงนี้ เราจะให้คนนี้นะคะมาขุดเขิด และน้องคนนี้นะคะ ก็จะเป็นน้องคนสุดท้ายที่ยังไม่โต มาเร็วมาเร็วลูก ถึงเวลาที่ต้องเติบโต ถึงเวลาที่ต้องเติบใหญ่เหมือนน้องคนนี้นะคะ ที่มาขุดดิน โอ้ยตายละตายละตายละ อุ้ยโตเป็นหนุ่มแล้วว่าลูกแม่ภูมิใจ โอ้ คนนี้ก็แบบเป็นยังไงคะ เป็นยังไงคะ ตกปงตกปลาค่ะ ชาวประมงหนึ่ง มาจ้าลูกถึงเวลาเติบโตเพื่อเลี้ยงดูแม่แล้ว <laughs> น่าเกลียดมากเลยอ่ะ ไปจ้ากินข้าวแล้วก็ทำงาน เอ้ย แล้วดูเหมือนว่าตอนเนี้ยสภาพน้องคนนี้เนี่ยจะดูดีที่สุดเลยนะคะ แต่ละคนคนอื่นก็คือง่วง <laughs> ง่วงนอนไม่ไหวเลย เออ แต่คนนี้เขาได้นอนกลางวันไง กับคนสุดท้ายเนี่ยเขาได้นอนกลางวันกันมานิดนึงไง ดังนั้นเขาก็มาตกปงตกปลากันนะคะ ไหนดูซิน้องคนนี้ได้อะไร ได้ปลา การบงการบ้านก็ขายไปลูก โอ้ ไม่ต้องทำหรอก ขายไป เอาเงินดีกว่า บาทหนึ่งก็เอา <laughs> ทำไมผมต้องมาเกิดอยู่บ้านแม่ด้วยเนี่ย ผมเครียดจังเลยครับเนี่ย ง่วงนอนไปหมดแล้วนะคะ โอเค อุ๊ย น้องได้ร้อยเจ็ดสิบห้าบาทอยู่นะ อ่า แล้วน้องคนนี้นะคะ ดูเหมือนว่าจะตกได้คริสตัลควอตซ์ โอเค ขายได้สามสิบหกบาท การบ้านอีกหนึ่งบาทเป็นสามสิบเจ็ด <laughs> ดิฉันเอาทุกหยดมาค่ะ เนื่องจากว่าลูกดิฉันโตแล้วนะคะ ดิฉันจะขายของเล่นแล้วก็คอกทิ้งเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะซื้อเตียงให้น้องๆกันนะคะ น้องๆต้อง ต้องเตรียมนอนกันแล้วล่ะ เตียงก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ นี่สีฟ้าสดใส คือสีนี้ทำให้ดูแพงที่สุดแล้วคุณผู้ชม <laughs> โอ้ ดีไม่ดีไม่รู้นะคะ ขอดูแพงไว้ก่อน <laughs> และตอนนี้นะคะ ก็เหลือผู้เข้าแข่งขันอีกสองคนละคือ น้องคนนี้ น้องคนนี้ทำได้ดีมากเลย ยี่สิบสามบาท น้องตกปลาได้ตัวใหญ่มากเลย ในขณะที่คนอื่นตกได้แค่ปลากัด <laughs> โอ้ นี่ขายการบ้านไปเลยจ้าหนึ่งบาทดิฉันก็เอา <laughs> ดิฉันใจร้ายมากเลยอ่ะ ไม่ให้เด็กทำการบ้าน ทำการบ้านทำไมลูก ทำงานดีกว่า ทำงานได้เงินเยอะกว่าเนี่ย แล้วน้องผู้หญิงคือตกปลาได้ปลาตัวใหญ่มาก คุณผู้ชม บ้าบอ ปลาเทราหรือแซลมอนที่บ้านเราที่เรากินเนี่ยแหละค่ะ <laughs> โอ้ โดนหลอกว่ากินแซลมอนที่ไหนได้กินปลาเทรานะคะ โอเค อุ้ยสองคนนี้ก็คือขยันขันแข็ง อุ้ยดูดิ ตัวโตอีกแล้วคุณผู้ชม น้องคนนี้มีพรสวรรค์นะ โอ้ น้องก็จะอยู่แผนกตกปลาเรื่อยไปนะคะ <laughs> โอเค ตอนนี้น้องไม่ไหวแล้ว อ่ะอ่ะอ่ะ เดี๋ยวให้กลับบ้าน ตอนนี้เรามี หกพัน แล้วเนาะ คุณผู้ชม น่าจะสร้างบ้านได้แล้วแหละ
คุณแม่คะ หนูปวดฉี่จังเลยอะหนูฉี่ตรงนี้จริงๆเหรอคะ เมื่อไหร่เราจะมีห้องน้ำจริงๆอะคะคุณแม่
อ่า อดทนอีกนิดนึงนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่หวีก็น่าจะใจดีสร้างให้เราแล้วแหละ แหม โบยมาที่ฉันเลยนะ โอเคค่ะ คุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะทำการสร้างบ้านให้น้องๆกันแล้วนะคะ โอเค เริ่มจากการทุบทุกอย่างก่อนนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ บ้านที่เราจะเอามาลงในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นบ้านจากคุณคนนี้เลยในแกลเลอรี่นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับบ้านสวยๆ และนี่ค่ะก็คือบ้านจากน้ำพักน้ำแรงของเด็กทารกทั้งห้าคน โดยมีซีเรียช่วยนิดหน่อยนะคะ <laughs> โอเค เราก็จะเริ่มจากการที่เราจะมาวางห้องนงห้องน้ำกันก่อนแล้วกันนะคะ ก็คือฟังก์ชันต้องครบ แต่ว่าราคาอาจจะไม่ได้แพงหวือหวามากเนาะ ก็จะมีนี่เลยค่ะ โถส้วมนะคะ แล้วก็อ่ะเขาเรียกโถสุขภัณฑ์ละกัน แล้วก็ห้องอาบน้ำนะคะ และนี่ก็จะเป็นเตียงสองชั้นเพื่อประหยัดเนื้อที่คุณผู้ชม เออ เด็กมันมีห้าคนไง เราก็ต้องประหยัดเนื้อที่กันสักหน่อย แล้วก็เตียงอันนี้นะคะ เป็นเตียงแบบว่า โอ้ เตียงถูกๆเนี่ย <laughs> โอ้ เสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมก็จะมีห้องแม่นะคะ ห้องลูกๆ ห้องครัวนะคะ ดูทีวี ห้องรับแขกเป็นไง ฟังก์ชันครบบอกเลย แถมบ้านก็สวยด้วยนะคะ คือเราอ่ะมีเวลาแค่คลิปเดียวไงคุณผู้ชม ดังนั้นเราก็ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าเก่งมากๆแล้วนะคะ เด็กๆทั้งห้าคนของเราก็เก่งมากๆเลย ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะคะ ถ้าใครอยากได้บ้านหลังใหญ่กว่านี้ก็ทำไปเรื่อยๆ ทำหลายวันหน่อยอ่ะ คุณผู้ชมเด็กๆมันหาเงินได้เก่ง เอาจริงๆ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายอ๋อ และใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมแจกภาคเสริมนะคะ คุณผู้ชมยังไงก็ฝากติดตามช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะ เดี๋ยวจะมีกิจกรรม Give Away มาแจกกันค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วจริงๆ บ๊ายบายค่ะ